แรงดึงดูดของดูไบ เพราะอะไรดูไบจึงเป็นนครที่ดึงดูดใจเหล่าเศรษฐีจากทั่วทุกมุมโลก คำตอบคือข้อแรก ภาษี ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งพลเมืองและชาวต่างชาติ เท่ากับศูนย์ ภาษีกำไรจากการขายสินทรัพย์ เท่ากับศูนย์ ภาษีมรดก เท่ากับศูนย์ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ภาษีอสังหาริมทรัพย์ เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้ออสังหาริมทรัพย์ และจ่ายเพียงครั้งเดียวตอนซื้อเท่านั้น ภาษีเงินได้นิติบุคคล เท่ากับขั้นต่ำ เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัทที่มีกำไรเกิน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดีแรม หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท และเพิ่งเริ่มบังคับใช้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ข้อ สอง Golden Visa Golden Visa ที่สามารถพำนักในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ยาวนานตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี สำหรับอาชีพพิเศษ เช่น หมอหรือนักวิทยาศาสตร์ ส่วนในกรณีนักลงทุนนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ลงทุนในกองทุน หรือจัดตั้งกิจการ หรือมีหุ้นส่วนในกิจการที่มีทุนจดทะเบียนขั้นต่ำ สอง ล้านดีแรม หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ดีเงื่อนไขที่สะดวกสบาย และน่าจะเย้ายวนใจมากที่สุดสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ Golden Visa ก็คือการลงทุนด้วยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าขั้นต่ำ สอง ล้านดีแรม หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท